เรื่องนี้เนี่ยต้องถือว่าลำดับเดียวกันกับเรื่องของการค้ายาเสพติด เพราะนั้นเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้องค์กรอาชญากรรมเหล่านี้ แล้วองค์กรอาชญากรรมนี้จับยากมาก แล้วถ้าจับเนี่ยขึ้นมาเนี่ยกว่าจะไปได้ข้อมูลมาเล่นงานเขาเนี่ยเขาหนีเตลิดเปิดเปิงไปไกลละ ไอ้เรื่องจะปรับกันแพงๆหรืออะไรต่างๆ จับจำคุกเยอะๆ บางทีก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน หลักการจึงอยู่ที่ว่าจะต้องทำให้ประชาชนมีความตระหนักต่อปัญหานี้ว่ามันเข้ามาใกล้ตัวเข้าใกล้ลูกหลานคนรู้จักของเราละ แล้วกระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยท่านช่วยได้ครับ ด้วยการที่ท่านไม่นิ่งเฉยไม่ยอมรับกับของแบบนี้ ถ้าเจอของแบบนี้ หรือมีแค่ข้อระแคะระคายสงสัยให้แจ้งต่อเจ้าพนักงานของรัฐ เวลานี้มีหน่วยงานหลายหน่วย ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงแรงงานของเหล่านี้เนี่ยสามารถแจ้งครับ และเขาจะช่วยกันในการที่จะเข้าไปจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เราในฐานะที่เป็นสมาชิกรัฐสภาก็หวังครับ ว่าเราจะสร้างกลไกคือคีมอันใหม่เนี่ยเพื่อทำให้กลุ่มที่กำลังทำงานด้านนี้รวมทั้ง เอ็น จี โอ องค์กรพัฒนาเอกชน สามารถใช้เครื่องมือนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพดีที่สุดครับ
ก็คงจะเป็นกฎหมายอีกฉบับหนึ่งนะครับที่จะต้องรอคอยติดตามกันดูนะครับว่าทางฝ่ายนิติบัญญัตินั้นจะเอาจริงเอาจังแล้วผ่านกฎหมายฉบับนี้เพื่อไปใช้เป็นประโยชน์กับประชาชนของโดยเฉพาะคนในประเทศไทยนะครับวันนี้ในช่วงของกฎหมายน่ารู้นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านวีระศักดิ์
ใช่ครับ
โควสุรัตน์เป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับครับหมดเวลาสำหรับช่วงกฎหมายน่ารู้นะครับพบกันในช่วงต่อไปได้เลยครับ
ขอบพระคุณครับ